อ่ามาครับ สวัสดีครับพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมครับอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้มวยมันเอ็กพอหลักบุญที่สนามมวยรังสิตออกสตาร์ทเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับออกสตาร์ทเวลา สิบแปดนาฬิกาเปิดหัวความมันมาคู่แรกห้วยเสนง กับทางด้านของเด่นเมืองลาวยุทธการมวยไทยหรือว่าเจ้าเด่นพิชัยนักชกจากสปปลาวนะครับ อยู่ที่ ราชานนท์วัชรชัย นะจ่าแซมยุทธการ ยุทธการมวยไทยเนี่ยจ่าแซมนะครับ ยุทธการเพชรปตอ หรือว่าทอเทพสุทินสมัยก่อน นะพ่อของทัพหน้าทัพไทยดูแลในเรื่องของการฟิตซ้อมร่วมกับ หัวหน้าวิชัยนาวากาศเอกวิชัยราชานนท์แล้วก็พี่โอ๊ตวัชรชัยนะครับให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ วันนี้เจอกับห้วยเสน่ห์ของอาจารย์วินิต อาจารย์วินิตตันจัด นะค่ายมวยสกติกาหรือว่าสสปกรณ์พรสุรินทร์นั่นแหละ ค่ายนี้ที่ผ่านมานะผมบอกให้เลยว่า เหมือนค่ายมวยที่มีของอะของเขมรเนี่ย ไม่มีตัวไหนเลยที่อาจารย์วินิตจับแล้วไม่ดังดังทุกตัวตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะครับห้วยเสน่ห์เป็นดาวรุ่งรุ่นใหม่ดาวรุ่งอนาคตดีอยู่ที่เดียวกับบัวแก้วช้างมงคลอะไรพวกเนี้ย ทีมเดียวกับเพชรไทยแลนด์นั่นแหละวันนี้มาหลายตัวด้วยนะครับวันนี้มาสองสามคนนะ นอกเหนือจากห้วยเสน่ห์แล้วก็มีใครอีกอะ อ่ามีทีเดชทีละเดชไม่ใช่ทีเดชทีละเดชแล้วก็เจ้ามังกรด้วยเดี๋ยวติดตามรายละเอียดในช่วงของไลฟ์สดกันแล้วกันนะครับเปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้นอกกับในแข้งกับเข่าห้วยเสน่ห์นอกได้แต่ว่าต้องลุ้นที่วงในเด่นเมืองลาวยุทธการมวยไทย ซ้อมดีมาก สีเสื้อหน้าเสื้อดีอัดฉีดมีแต่ว่าต้องลุ้นปลายปลาย เปิดหัวคู่แรกเหมือนเมื่อวานเนี่ยกิตติโชติหยิบสด กิตติโชติเมื่อวานนี้หยิบสด ต่อเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับต่อมากได้มากต่อน้อยได้น้อยเด่นเมืองลาววันนี้กับกิตติโชติเนี่ยจะต่างกันกิตติโชติเนี่ยมันม้วนเดียวเลยเมื่อวานนี้ขึ้นมาราคาแพงด้วยนะครับวันนี้เด่นเมืองลาวต้องลุ้นปลายปลายมันจะได้หน้าเสือได้มาตรฐานข้อค่ายได้มาตรฐานการฟิตซ้อมของอาจารย์วินิตเขาก็ซ้อมดีมาเหมือนกันห้วยเสน่ห์เข้าไปก่อนเด่นเมืองลาวถ้าจะชนะห้วยเสน่ห์วันนี้ต้องที่วงในท้ายๆปลายๆนะครับนี่คือคู่แรกของวันนี้ ส่วนคู่ที่สอง ไม่ต้องมองเลย คู่ที่สองไม่ต้องมองเลยเพชรอ่างเปา ใกล้จะตรุษจีนแล้วด้วยเพชรอ่างเปาศิษย์หลวงพี่น้ำฝน หรือว่าอ่างเปาสอพวงทองของพี่อันสุขุมวิท นะมาคู่กับเพชรชลทานซึ่งคู่เอกรอบที่สองของวันนี้ วันนี้ทางด้านของเพชรอ่างเปาต่อยกับน่ารักก๊อตชี้มวยชอบหรือว่าแจ็คกี้ยิม ทางด้านของน่ารัก มวยขวาท้าดวลเตะเข่านะครับหัวใจได้แต่ว่าวันนี้ทางด้านของน่ารักเวทเป็นรอง ที่ผ่านมาต่อยอยู่ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกไม่เกินนี้ วันนี้ขึ้นมาต่อยร้อยเท่าไหร่ ดูกระดานเมื่อเช้านะวันนี้ขึ้นมาต่อยร้อยเท่าไหร่ร้อยเก้า แล้วทางด้านของเพชรอ่างเปามาร้อยสิบเอ็ดเพชรอ่างเปาล่าสุดพลิกชนะเกียนดาวมาเดี๋ยวผมจะบอกในช่วงของ ไลฟ์สด ว่าพลิกชนะเกียนดาวยังไงนะครับทางด้านเพชรอ่างเปานะครับแพ้เกียนดาวท็อปไพลี่รายการใหญ่ที่ดอนเมือง วันนั้นต่อยโชว์นะครับแล้วก็ล่าสุดต่อยที่ราชดำเนินต่อยจริงเลยนะครับพลิกชนะเกียนดาวมานะครับทางด้านของเพชรอ่างเปาวันนี้ได้ใหญ่มวยขวาเตะเข่านะครับดื้อในหัวใจสู้นะครับเพชรอ่างเปาใสที่สุดรอบแรกของวันนี้เพราะว่าเวทมันใหญ่นะครับได้เวทได้น้ำหนัก แล้วก็ก้องภูสิงห์กับทางด้านของธีระเดช ก้องภูสิงห์กับธีระเดชน็อกไม่น็อก ก้องภูสิงห์ออกคำอินของพี่ชายผมของพี่เตที่ผ่านมาพี่เตหมดมาเยอะแล้วกับตัวนี้ นะแล้วกลับมาเกิดได้แล้วไฟที่ผ่านมาน็อกทางด้านของก้าวหน้า ทางด้านของธีระเดชอ่าไม่ใช่ธีระเดชดิเอาทางด้านของก้องภูสิงห์ก่อนก้องภูสิงห์ล่าสุดสับศอกชนะน็อกก้าวหน้ามายกสามที่ราชดำเนินเพชรยินดีพรีเมียมของพี่เตลำไซนะครับมวยขวาจังหวัดเตะเข่า มวยขวาจังหวัดเตะเข่าในได้เตะเข่าในเหนียวเตะเข่าในดีอยู่ที่มันกล้าหรือไม่กล้าโดยเฉพาะหมัดกับศอกตัวนี้ถ้ากล้าออกนะแรงมาก แรงมากนะครับสำหรับทางด้านของก้องภูสิงห์วันนี้ต่อยกับธีระเดช ซึ่งมาจากมวยลากย่า ไม่ค่อยมีใครเห็นมันเท่าไหร่ไฟที่ผ่านมาน็อกใจเพชร ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยมันน็อกใจเพชรสิทธิ์ออสการ์ที่รังสิตยี่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมา ทางด้านของธีระเดชผมเช็คมาแล้วที่ผ่านมาต่อยต่างจังหวัดน็อกอย่างเดียว น็อกอย่างเดียวนะครับอาวุธหนักแรงแข้งหนักบัดหนักนะครับแข้งหนักบัดหนักกรุงเทพเพิ่งมาไฟเดียววันนี้ไฟที่สองลุ้นนับน็อกคู่นี้นะครับแต่ว่าถ้าไม่หล่นไม่หลับไม่นับไม่น็อกผมไปก้องภูสิงห์นะครับแล้วก็ดีเซลเล็กกับลำน้ำมูลเล็ก คู่นี้นอกกับในแข้งกับเข่าซ้ายกับขวาด้วยนะครับลำน้ำมูลเล็กเข้าไปก่อนซ้อมอยู่ที่เพชรสมนึกอยู่ที่เดียวกับเป๊กอ่ะ ส่วนดีเซลเล็กไฟนี้มาซ้อมอยู่อภิชาติมวยไทยในเหนียวนึบเลยในเหนียวนึบ ดีเซลเล็กลุ้นท้ายๆลุ้นปลายๆคู่นี้ซื้อขายได้สบายมากคู่นี้ซื้อขายได้สบายมากนะครับวันนี้ชอบดีเซลเล็ก นะวันนี้ชอบดีเซลเล็กนะครับแล้วก็รอบที่สองตัวที่ชอบมากที่สุดทีเด็ดรอบที่สองนะครับชอบเจ้ามังกรรอบที่สองนะครับชอบยอดตันวารอบที่สองชอบฤทธิเดชครับนี่คือ